สวัสดีครับจิ้นน้อยครับจิ้นน้อยนะครับ จิ้นน้อย ตา จะเริ่มมัวนิดหนึ่งนะคะ ถ้าอยู่ในที่มืดขนร่วง ดูจิ้นน้อยขนร่วงเยอะแยะมากมายเลย ขนร่วงเยอะมากเลยนะคะ ค่อยๆร่วงนะคะเป็นหย่อมๆนะคะ ไหนแม่ดูสิจิ้นน้อยโอ้โหดูสิ ขนร่วงเยอะมาก เป็นหย่อมๆ ดูท้ายนะคะ ไม่มีขนนะคะ เราจะลองให้กินเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพดูนะคะว่าขนเขาจะขึ้นไหม ว่าขนจะขึ้นไหม จากที่เป็นหมากระด่างกระดำนะคะ แล้วตาถ้าอยู่ในที่มืดตาจะเริ่มมัวแล้วนะคะ แต่ถ้าสว่างก็ไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวลองให้กินกาแฟเพื่อสุขภาพดูนะคะ นี่เลยนะคะกาแฟแม่มดนะคะ เอากล่องกาแฟอยู่ไหน นี่นะคะซองกาแฟซองกาแฟจิ้นเป็นพรีเซนเตอร์เหรอลูกจิ้นน้อยเป็นพรีเซนเตอร์นะครับ จิ้นน้อยเป็นพรีเซนเตอร์ กาแฟแม่มดโอเคครับโอเคครับอ่ะเดี๋ยวแม่ให้กินเนาะ เดี๋ยวแม่ให้กินเลยเดี๋ยวแม่ให้กินเลย ไหนเรากลับกล้องนิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวแม่กลับกล้องกลับกล้องได้ไหมกลับกล้องไม่ได้เหรอ อ่ะนี่นะคะดูดใส่สลิงให้กินนะคะ ดูดใส่สลิงให้กินในนี้กี่ซีซีสาม สาม โฟกัสได้ไหม สามซีซีนะคะอ่ะจิ้นกินนะลูก จิ้นจะกินยากนิดนึง มันกลับกล้องได้ไหมถ่ายวิดีโอกลับกล้องไม่ได้ มันตั้งตรงไหนอะ รอแม่แป๊บนึง จิ้นน้อยจิ้นน้อยไปไหนลูก มานี่เร็ว หาแม่เร็ว อ่ะ ลองเสื้อผ้าละมานี่หาแม่ หาแม่ครับหาแม่ครับ กินนะครับ กินกาแฟนะครับ อ่ะ ค่อยๆ <laughs> จิ้นเหินทำไมล่ะลูก ค่อยๆมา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 นี่เลย จิ้นน้อยนี่ จิ้นท่านเหินไป หมดไปแล้วนะครับสามซีซี เดี๋ยวให้กินต่ออีกนะคะ หมด ดูดมาใหม่นะคะ เดี๋ยวเราดูด จิ้นน้อยมาแม่เลย จิ้นน้อยมา มา มาก่อน มากินอีก <laughs> มากินอีกแล้ว จิ้นน้อยมากินอีกแล้วอะครับ ยกขึ้นลูก อ่ะ เถิบมาลูก หนูจะได้แข็งแรงไงลูก กินหนูจะได้แข็งแรงหรือหนูจะไปฉีดยา หรือหนูจะฉีดยา หนูจะอยากฉีดยาเหรอจิ้นน้อยจะฉีดยาเหรอลูก ถ้าหนูไม่กินหนูจะไปฉีดยานะ เลอะเทอะทางนี้แหละ อีกนิดนึง อีกนิดนึงลูก หมดหกซีซีเดี๋ยวให้จีจี้กินต่อเนาะ เดี๋ยวให้จีจี้กินต่อนะครับ อ้าว